5 นาฬิกากับ 23 นาทีนะครับ เกิดปรากฏการณ์เจ้าสัวสถิตทวิตเตอร์ ขึ้นไปยึดหัวหาดแล้ว ขบวนก๊วนลุง เลยแยกสวนสัตว์เขาเขียวมา แค่ขยับอันดับก็เปลี่ยนแล้วนะครับ โอ้โห บรรดาขาลุงนักปั่นสายบุญ ดีต่อใจ ดีต่อใจ สร้างสุขไปด้วยกันนะครับ ปั่นเพื่อสุขภาพ ทางราบริมอ่าง อันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีสีส้มนะครับ 3 มีนาคม 2565 แล้วนะครับ สร้างสุขไปด้วยกัน เชนเบอร์ลิน บอดี้การ์ดของทีมบอดี้การ์ดตากล้องต้องเชนเบอร์ลิน ยอด ยอด ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่สร้างสุขไปด้วยกัน DNA ตรงกันนะครับ เยี่ยมมากๆ เยี่ยมมาก อ่ะ ช่วงนี้ก็เจ้าสัวสถิตทวิตเตอร์ อ่ะ โอ้โห นักปั่นรุ่นเฮฟวีเวทจากเสลภูมินะฮะ ปั่นนำให้นะครับ ต้องขอบคุณทีมงานหัวลากหัวขบวนนะ บวนบวยสายบุญ สร้างสุขไปด้วยกันครับ ยอดเยี่ยมทุกคน ยอดเยี่ยม แข็งแรง แข็งแรง